นะคะ square root เดี๋ยวเขียนสวยๆกัน 1.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 อันนี้เป็นค่า K ที่โจทย์ให้มา นักเรียนไม่ต้องไปจำค่า K นะคะ ตัวเลขแบบนี้โจทย์เขาต้องให้มานะคะ ไม่ต้องไปจำว่ากรดชนิดนี้มี Ka เท่านี้ไม่ต้องจำนะคะ ค่ะ คูณกับความเข้มข้นเริ่มต้นก็คือ 0.5 นี่เองนะคะ สิ่งเหล่านี้โจทย์ให้มา เห็นไหมลูก เดี๋ยวเราก็จะมาคิดเลขกันนะคะ ในเครื่องหมาย square root นะคะ ครูก็จะเอา 1.8 คูณกับ 0.5 นะคะ คูณ 5 5 8 40 ทด 4 5 1 เป็น 5 ก็เป็น 9 ทศนิยม 2 ตำแหน่งคือ 0.9 นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเครื่องหมาย square root คือ 0.9 คูณ 10 ยกกำลังลบ5นะคะทำยังไงเราจะถอด square root ได้ เราจะทำ 10 ยกกำลังลบ 5 ให้เป็นเลขจำนวนคู่นะคะ เวลาเลขยกกำลังเราถอด square root ออกมาเราจะหาร 2 นะคะ เพราะฉะนั้นครูจะเลื่อนจุดมาตรงนี้ 1 เห็นไหมคะ พอเลื่อนจุดมา 1 เราก็จะกลายเป็น 9.0 นะคะ ทีนี้เลขยกกำลังก็จะกลายเป็น 10 กำลังลบ 6 เห็นไหมคะ ตอนนี้อยู่ในเครื่องหมาย square root ง่ายแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้บรรทัดนี้ก็จะกลายเป็น root 9คูณด้วย root 10กำลัง 6 เห็นไหมคะกำลังลบ 6 ขออภัยเพราะฉะนั้นคำตอบของเราออกมาแล้วค่ะนะคะ ก็จะได้ นี่นะคะ เขียนไม่ค่อยสวย ก็จะได้ 3.0 นะ root 9คือ 3 ใช่ไหมคะ คูณด้วย root 10กำลังลบ 6 ก็คือ 10กำลังลบ 3 ค่ะ แน่ เสร็จแล้ว อันนี้คืออะไรคะ คือไฮโดรเนียมไอออน อันนี้คือวิธีที่อะไรคะ วิธีลัดที่เราเช็คค่า K ส่วน C ส่วน K มากกว่า 1,000 นะคะ แล้วถ้ามันน้อยกว่า 1,000 เราจะใช้วิธีไหนคะครูถ้ามันน้อยกว่า 1,000 เราต้องตั้งอย่างนี้เลยลูก ตั้งสมการมาเลยนะคะ ตั้งสมการ CH3COOH บวกกับ H2O ได้ไปและกลับแบบนี้นะคะ ได้ CH3 เดี๋ยวค่ะ ขออภัยนะคะ ได้ไปและกลับได้ H3O บวก <laughs> ค่ะ ได้ไฮโดรเนียมไอออนบวกกับ CH3COO ลบแอซิเตตไอออนนะคะ แบบนี้ปุ๊บ เราก็จะมีบรรทัดว่าเริ่มต้นเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงแล้วก็สมดุลนะคะ เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุลเหมือนเรื่องสมดุลเคมี เพราะอะไรคะ เพราะว่ากรดตัวเนี้ยเขาเป็นกรดอ่อนนะคะ เวลาเขาเกิดแตกตัวในน้ำ เขาจะให้ไฮโดรเนียมไอออนได้ไม่ถึง 100% นะคะ ให้ตัวนี้ก็จริงแต่ให้ได้นิดเดียว เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเนี่ย ถ้าเขามีกรดอยู่ 0.5 โมลต่อลิตรเนี่ยตัวนี้ก็จะยังไม่มี ถูกไหมคะ ต่อไป เปลี่ยนแปลงเราเทียบอัตราส่วนโมลนะคะสัดส่วนโมลข้างหน้าเขาก็จะแตกตัวไปได้ x โมลต่อลิตรนะคะจะทำให้เกิดไฮโดรเนียมไอออนได้ x โมลต่อลิตรแล้วก็ให้อะซิเตตไอออนได้ x โมลต่อลิตรนะคะบวก x บวก x เข้าไปพอสมดุลเขาจะเหลืออยู่ความเข้มข้นเริ่มต้นคือ 0.5 โมลต่อลิตรแล้วก็ลบสิ่งที่เขาแตกตัวไปเห็นไหมคะ 0.5 ลบ x อันนี้ก็จะเกิดขึ้นมา x โมลต่อลิตรอะซิเตตไอออนก็จะเกิด x โมลต่อลิตรเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าสมการค่า K เพื่อที่จะหาอะไรออกมาคะเพื่อที่เราจะหาไฮโดรเนียมไอออนออกมาเดี๋ยวข้อต่อไปนะคะนักเรียนจะเห็นว่าค่า Ka กับค่า C เนี่ยมันก็จะมีทั้งกรณีที่มากกว่า 1,000 และก็น้อยกว่า 1,000 กรณีที่ C ส่วน K มันน้อยกว่า 1,000 นักเรียนต้องใช้แบบนี้เท่านั้นนะคะ โอเคไหมคะ โอเคนะคะถ้าอย่างนี้เราก็จะตั้ง K คือ x คูณ x เห็นไหมคะ สารผลิตภัณฑ์คูณกันแล้วหารด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้นคือ 0.5 ลบ x เห็นไหมคะจากนั้นเราก็จะแทนค่า k เป็น 1.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 ก็จะเท่ากับ x ยกกำลัง 2 หารด้วย 0.5 ลบ x เห็นไหมคะ นะในกรณีนี้ c ส่วน k นะคะในกรณีที่ c ส่วน k เนี่ยมันมากกว่า 1,000 เราจะใช้การประมาณตรงนี้นะคะก็คือ 0.5 ลบ x เนี่ย ไอตัว x เนี่ยมันน้อยมากเพราะว่ามันจะแตกตัวได้น้อยมากเพราะว่าค่า k ของเขาน้อยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้การประมาณเอานะคะว่าอ๋อไอ้ 0.5 ลบ x เนี่ยเขาจะประมาณ 0.5 ลบ x เนี่ย ก็จะประมาณ 0.5 คือตัด x ออกเพราะเขาเป็นตัวหารนะคะเพราะฉะนั้น ค่า x ยกกำลังสองเนี่ยจะเท่ากับ 0.5 ก็ย้ายไปคูณค่ะตอนนี้เหลือแค่ 0.5 ใช่ไหมคะย้ายขึ้นไปคูณกับ 1.8 ตรงนี้คูณกับ 1.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 ถึงตรงนี้แล้วนักเรียนก็พอจะหาค่า x ได้นั่นก็คือใช้อะไรคะถอด square root ทั้งสองข้างใช่ไหมคะถอดรากที่ 2 ทั้งสองข้างฝั่งซ้ายก็จะเหลือ x เดียวฝั่งขวาก็จะ ใส่เครื่องหมาย square root เข้าไป 0.5 คูณกับ 1.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าตัวเลขมันออกมาจะเป็นอะไรลูกมันก็จะคล้ายกับฝั่งนี้ที่เป็นสูตรอะไรคะ square root Ka C ตรงนี้เห็นหรือเปล่าคะ มันจะเหมือน สูตรนี้เลยเห็นไหมคะอันนี้คือ K อันนี้คือ C อันนี้คือ Ka เห็นไหมคะแต่ถ้าข้อไหนที่ C ส่วน K มันน้อยกว่า 1,000 นักเรียนต้องเข้าสูตรเพื่อหาค่า x ออกมาโดยใช้สูตร หาค่า x นะคะโดยใช้กำลังสองสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวจะมีให้ข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไป ตอนนี้เราอยู่ที่เดี๋ยวครูขอลบอันที่เรา ทดเลขไปก่อนนะคะลบก่อนนิดนึงให้สะอาดเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ค่าไฮโดรเนียมไอออนออกมาคือ 3.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 หน่วยก็เป็นโมลต่อลิตรนะคะโมลต่อลิตร ต่อไปเราก็จะเขียนสมการการแตกตัว อันนี้เราทราบในเมื่อเราทราบไฮโดรเนียมไอออนแล้วตอนนั้นเรายังไม่ได้เช็คค่า C ส่วน K ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น อันนี้เราจะขอข้ามไปเลยนะคะ ไม่เขียนก็ได้นะคะเราจะมาหาร้อยละการแตกตัวนะคะ ร้อยละการแตกตัวจะหาได้จากเปลี่ยนสีปากกาแป๊บหนึ่งหลายคนอาจจะมองสีแดงไม่ชัดนะคะ ร้อยละการแตกตัว การแตกตัวก็หาได้จากของกรดนี้นะคะก็หาได้จากคูณเท่ากับตรงนี้นะคะเท่ากับไฮโดรเนียมไอออนนะความเข้มข้นไฮโดรเนียมไอออนคูณ100ค่ะร้อยละก็คูณ100เข้าไปง่ายไหมคะง่ายมากนะคะหารด้วยความเข้มข้นของกรดนะคะเดี๋ยวขีดเส้นสวยๆก่อนนะคะหารด้วย ความเข้มข้นของกรด HA นะคะ CH3COOH เริ่มต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นมันมาเท่าไหร่ก็ 0.5 หรือบางทีก็ใช้ตัว C เฉยๆนะคะก็คือความเข้มข้นเริ่มต้นแทนค่าลงไป 3.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 คูณด้วย 100แล้วก็หารด้วย 0.5 แน่ต้องไปเอาความเข้มข้นเริ่มต้นมานะคะณจุดนี้ ต้องไปเอาความเข้มข้นเริ่มต้นเข้ามาก็คือเขาแตกตัวได้เท่าไหร่เราอยากทราบร้อยละเราก็เทียบกับเริ่มต้นเลยนะคะ 0.50 0.5 โมลนะคะที่เหลือก็คือการ คิดเลขนะคะการคิดเลขง่ายๆเลยนะคะแล้วก็คิดเลขออกมาก็จะได้เป็นคำตอบนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบแล้วตอบเท่าไหร่คะ 3.0 คูณ 10 กำลังลบ 3 คูณ 100 หารด้วย 5 คำตอบออกมาก็คือ 0.6 นะคะนั่นก็คือ กรดชนิดนี้แตกตัวได้ร้อยละ 0.6 นะคะเขียนคำตอบได้เลยค่ะคำตอบที่ 1 ไฮโดรเนียมไอออนเห็นไหมคะโยงมาหาคำตอบของเรา ที่เรา นี่โยงมาหา step ที่ 2 ว่าเขาถามหาอะไรบ้างเราก็ตอบตามนั้นนะคะ ข้อ 1คำตอบที่ 1 ก็คือไฮโดรเนียมไอออนเข้มข้น 3.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 โมลต่อ ลิตรค่ะ คำตอบที่ 2 คือ มีร้อยละการแตกตัว ร้อยละการแตกตัว เท่ากับ 0.6 ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับกรดอ่อนข้อแรกนะคะกรดอ่อนข้อแรก 1. กรดอ่อนก็ยังต้องแตกตัวให้ไฮโดรเนียมไอออนนะคะแต่กรดอ่อนมักจะมีค่า Ka หรือร้อยละการแตกตัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเพราะฉะนั้นความเข้มข้นเริ่มต้นเท่าไหร่เขาจะไม่ได้เท่านั้นนะคะเขาจะได้น้อยกว่านั้นนั่นเองนะคะ แถม